กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมหลังจากที่เรา ไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์อยู่บ้านไม่มีอะไรทำ <laughs> ก็มาดูเซลต้นรีวิวรถละกันนะฮะเผื่อหลังสงกรานต์มาแบบวิ่งเข้าหาเซลต้นเซลต้นผมอยากได้แบบนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> นะช่วยกันซื้อรถนะฮะ ใช่ไหม ก็สำหรับคันวันนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นสี่ประตูตัว Lda ต้องบอกว่านะครับทรงนี้เป็นทรงแบบขวัญใจวัยรุ่นเลยนะครับผม การโหลดของคันนี้นะครับใส่กล่องอย่างเดียวไม่ได้นะครับใส่กล่องอย่างเดียวไม่ได้มันจะไม่ลงถึงขนาดนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าผมเคยถามร้านล้อแม็กมาแล้วเดี๋ยวด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูครับแล้วก็คันวันนี้นะราคาเนี่ย เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จะมีสามสีให้คุณผู้ชมเลือกนะครับหนึ่ง สีขาว สอง สีบรอนซ์ สาม สีดำและคันวันนี้นะครับผมก็เป็นสีขาวซึ่งไม่ต้องบวกราคาอะไรเพิ่มเข้าไปก็ราคาตามใบราคาได้เลย เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท โปรโมชั่นนะครับบอกกันบ้างดีกว่านะเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยเซลต้นไม่เห็นบอกโปรโมชั่นเลยดาว สามหมื่น กว่าบาทแล้วกันสเต็ปแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้ความหล่อเป็นยังไงทำไมเซลต้นถึงบอกว่าใส่กล่องอย่างเดียวไม่ได้ปะครับผม ก็ อยู่ข้างหน้านี่แล้วนะครับกำลังเช็ดเตรียมส่งมอบก็คันนี้จะส่งมอบออกไป ก่อนวันที่เซลต้นลงคลิปนะฮะนะ มันต้องใช้เวลาตัดนิดนึง ตัดคลิปก็ ห้านาทีเสร็จ <laughs> นะครับผมคันนี้นี่อย่างที่ บอกไปว่าถ้าใครจะเอาไปแต่งนะครับหลายท่านถ้าเป็นรถตัวเตี้ยก็จะหันมาทาง Lda กันเยอะเลยนะเพราะว่าเจ้าตัว Lda เนี่ยเขามี ออปชันอย่างเช่นพวกระบบไฟหน้าเนี่ยครับ เห็นไหมเป็นโปรเจคเตอร์มาแล้วมีไฟตัดมงตัดหมอกใส่มาให้ครบ นะฮะแล้วก็ ตัวกระจังหน้านะครับเป็นชุบโครเมียมนะครับ สำหรับคันนี้เลยอันดับแรกของแต่งที่เห็นสวยๆอยู่ข้างหน้านี้ก็เป็นกรอบป้าย งานไดไทเทนะครับผมกรอบป้ายงานไดไทเทเนาะก็ช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่ถือว่าเป็นอุปกรณ์ตกแต่งที่ยอดฮิตสำหรับสีไดสีไทเท นะฮะ มาดูข้างๆกันครับ นี่ ยางก็บาง แล้วดูหลังลงมาเนี่ยฮะ หน้ามันจะติดเชิดนิดนึงนะครับเพราะหลังลงมาเยอะ ปกติเนี่ยถ้าสเต็ปเนี้ยที่เราเห็นก็จะเป็นหน้าสองหลังสามใช่ไหมครับแต่อันนี้มันจะเป็นหน้าสองหลังสี่ นะครับเป็นหน้าสองหลังสี่สำหรับด้านหน้านะครับคุณผู้ชมเรามาดูที่ล้อหน้าก่อนเลย ล้อหน้าเนี่ยเป็นแม็กกว้าง เก้าจุดห้า นิ้วนะครับแม็กรุ่นนี้จะเป็นสไตล์แม็กโชว์โชว์ขอบล้อโชว์แบบออฟลึกอะไรพวกนี้นะฮะกว้าง เก้าจุดห้า นะครับคันนี้ก็ อ่าใส่น็อตน้ำเงิน เอ้ยไม่ใช่น็อตน้ำเงินสีน็อตม่วงนะครับ ฝาครอบปั๊มเบรกสีแดง นะครับ แบบนี้แล้วก็ข้างหน้านะครับ ใช้เป็นชุดโหลด strut ปรับเกลียว นะครับ strut ปรับเกลียว ซึ่ง ปรับลงมา สอง นิ้ว นะครับ แต่จริงๆตัวใหม่เห็นร้านเขาบอกว่าจริงๆอ่ะมันจะประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้ว นิ้วครึ่งนี่แหละ แต่มันจะถ้าเปรียบเทียบตัวเก่ามันมันก็เหมือนมันจะลงมาแบบเท่ากับ สอง นิ้วของรถตัวเก่าผมก็เห็นเขาอธิบายมาประมาณนี้นะนะครับสำหรับคันนี้แต่เอาเป็นว่าคือมันเป็นชุด strut ปรับเกลียวแล้วก็ปรับโหลดลงมานะครับ ส่วนล้อด้านหลังนะครับคุณผู้ชม คันนี้นะฮะจะเป็นแม็กกว้าง สิบ นิ้วครึ่งนะครับแม็กกว้าง สิบ นิ้วครึ่ง ซึ่งไอตัวตัวนี้ครับตัวขอบมันตัวนี้มันจะกว้างแบบมันจะลึกกว่ามันจะลึกกว่าล้อหน้านะครับประมาณ หนึ่ง นิ้ว นะครับลึกกว่านะครับ สำหรับคันนี้ข้างหลังเนี่ยคือโหลดไป สี่ นิ้วนะครับคุณผู้ชม ถึงจะได้ทรงแบบนี้นะครับ นี่ผมให้ดู นี่โหลดไปสี่ นะครับดูลักษณะแหนบเห็นไหม ก็คืออย่างนี้ครับ คือถ้า step เนี้ยนะ ที่ผมถามร้านมานะครับเขาบอกว่าที่ต้องเอาลง แล้วต้องดัดแหนบด้วยเนี่ยก็เพราะว่า กล่องโหลดนะครับมันจะมีใส่ได้ทั้งหมดอะสามนิ้วนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเลยมาอีกหนึ่งนิ้วเป็นสี่นิ้วเนี่ยก็ต้องมีการดัดแหนบช่วยนะครับดัดแหนบช่วยนะครับเพื่อให้มันลงมาเป็นสี่นิ้วแต่ถ้าเกิดเราโหลดแค่สามนิ้วแหละเราไม่ต้องดัดแหนบก็ได้นะครับ นี่สำหรับคันนี้ก็ลงมาสี่ก็ต้องดัดแหนบช่วยนะครับแต่ลูกค้าตกลงปรงใจที่จะทำนะครับก็ร้านเขาก็ทำให้นะครับ ส่วนคันนี้นะครับมีใส่ท่อซิ่งมานะครับ ท่อซิ่งตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองก้มให้ดูนะคือมันเป็นท่อซิ่งที่มีหม้อพักครับ นี่เห็นไหม มันจะมีหม้อพักมองตรงๆเข้าไปลึกๆอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมนี่เห็นหม้อพักไหมฮะ แล้วเสียงนะฮะไม่ได้ดังมากเลยเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนะ สำหรับคันนี้นะ ชึบ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง นี่เดี๋ยวผมเอาไมค์ไว้ข้างหลังด้วยอ่ะ นี่เดี๋ยวผมให้ฟังข้างๆมันเหมือนมันจะดังแค่แบบว่าข้างใต้แบบว่านุ่มๆนะคุณผู้ชม มันแบบไม่ได้ดังแบบว่า เหมือนอย่างที่เราเคยได้ยินทั่วๆไปนะครับก็ถือว่า ดังแบบผู้ดีนิดนึง <laughs> นะเดี๋ยวลองฟังดู อ่า มันก็จะดังเป็นแบบสไตล์แบบนุ่มๆนะครับ นุ่มๆนะ ไม่ได้แบบแผดมากเหมือนที่เราเคยได้ยินแบบว่าพวกหน้าเพลาหรือออกท้ายไม่มีหม้อพัก ก็ถามว่าถ้าใครอยากได้ท่อซิ่งอารมณ์แซดแล้วแบบนิดนึง แต่ว่า คือไม่อยากให้มันดังมาก เพราะว่าถ้ามันดังมากเนี่ยบางทีคนที่นั่งไปข้างหลังอ่ะ คือคนที่นั่งเนี่ยนั่งตรงเนี้ย เขาจะได้ยินเยอะกว่าคนขับนะครับ อ่า แต่ถ้าอันนี้ก็คือแบบเบาๆวิ่งทางไกลซัดยาวๆอย่างเงี้ยก็เขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่เหนื่อยหูเท่าไหร่ <laughs> นะนะครับ แต่ก็ได้อารมณ์ซิ่งๆเข้ามานะครับ ก็ใช้ step นี้ได้ใช้ step นี้ได้สำหรับการทำท่อ นะครับ ภายในคันนี้นะครับ ลูกค้าติดเป็นฟิล์ม Hi Cool นะครับ Hi Cool เป็นฟิล์มเขียวนะครับ เบอร์ อาร์ สิบ นะครับ อาร์ สิบ เป็นสเปคฟิล์มเบอร์ อาร์ สิบ นะครับผมนี่ ก็จะเขียวใส นี่มองทะลุเข้าไปเห็นแล้วก็ได้ของในเรื่องของความเย็นเข้ามาด้วยนะครับ การกรองแสงความเย็นเข้ามาด้วยเนาะแล้วก็ ส่งเป็นแบบซิ่งๆนิดนึงนะครับ ที่นิยมกันนั่นแหละเนาะ ภายในนะครับรุ่นนี้นะครับคุณผู้ชมนี่จะได้เป็นกุญแจรีโมท นะครับเป็นกุญแจรีโมทมีให้ทั้งหมดสองดอกนะครับแต่ว่ารุ่น Lda ต้องบอกตรงๆว่ายังไม่มีสัญญาณการขโมยนะครับเพราะถ้ามีสัญญาณขโมยเนี่ยจะมีรูปกุญแจนะครับที่เขียนภาษาอังกฤษ security เนี่ยอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นสัญญาณการขโมยนะฮะแต่ตัวนี้ยังไม่มีนะครับแต่ได้เป็นกุญแจรีโมทแล้ว นะครับ นี่กระจกไฟฟ้าอะไรพวกนี้เพียบพร้อมมาให้นะครับกระจกปรับมองข้ามไฟฟ้าแล้วก็ถ้าเราซื้อเป็นตัวไฟที่ได้ไฟโปรเจคเตอร์จากโรงงานเนี่ยเขาจะมีตัวปรับไฟให้ด้วยนะครับกรณีที่แบบบางทีบรรทุกหนักหน้าเชิดขึ้นกิ่งไม้ไฟขึ้นกิ่งไม้ เราสามารถปรับหักเหไฟลงได้อีกสามระดับ นะครับตามความเหมาะสมณสถานการณ์ตอนนั้นเลยว่าเราขับขี่อยู่เนี่ยลักษณะไฟมันขึ้นไปถึงไหนยังไงนะครับเราก็ปรับได้เองเลยเนี่ยมันก็สะดวกสบายด้วยนะครับ พวงมาลัยนะครับก็จะมีฟังก์ชันมาให้ในส่วนของวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยอืมคือบอกว่าคือถ้าได้ตัวนี้ไปมันก็โอเคนะคุณผู้ชมเพราะว่าเนี่ยไออย่างไฟตัดหมอกใช่ไหมมันก็อยู่ตรงเนี้ยอ่ามันอยู่ตรงก้านปัดแต่ถ้าเราไปติดที่หลังบางทีอาจจะต้องมาเจาะตรงนี้ทำเป็นสวิตช์ต่างหากแต่อันนี้มันก็ได้ในความของแบบ built-in เข้ามาด้วยอะไรพวกนี้นะ เบาะนะเบาะตัวนี้ก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกันแต่จะเป็นผ้าเกรดพรีเมียมนะครับซึ่งตัวเบาะผ้าของเขาเนี่ยจะมีลวดลายสวยงามมากขึ้น นะ นี่จอมองกล้องมองถอยลงถอยหลังมีมาให้ครบนะ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับผมสำหรับตัวนี้ ส้มๆเอาผ้าเช็ดตรงนี้หน่อย นี่เดี๋ยวผมให้ดูคนขายรถคันนี้ดูเขาแต่งตัว เนี่ย <laughs> นะครับ แล้วก็เบาะด้านหลังนะครับ ก็เป็นเบาะผ้านะครับ เกรดเดียวกับด้านหน้าเลย มีวัสดุหมูนุ่มมาให้เรียบร้อยก็นี่ เราจะรู้ได้ไงว่ารถที่เราซื้อ สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้ามียางรองเท้ามีขอบแบบเนี้ยคือ สองพันยี่สิบเอ็ด วิธีการดู <laughs> เป็นไงวิธีการดูใช้ได้ไหม <laughs> นะครับ ก็จริงๆ อันนี้เรื่องจริงๆ เพราะว่าถ้าเป็นไอตัว สองพันยี่สิบ อ่ะ มันจะเป็นผ้ายางพื้นเรียบ มันจะไม่มีขอบตั้งขึ้นมานะ แต่ถ้าตัว สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงจะมีนะครับ แบบนี้นะ เพดงเพดานก็ลักษณะภายในก็จะเป็นโทนเพดานสีขาวเทานะ แล้วก็เบาะผ้าสีดำนี่ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าด้านใดอยากได้สวยๆ งามๆ แบบนี้ก็นะ ซื้อตัว Lda ก็ได้จะได้ไม่ต้องไปแปลงไฟทีหลังนะ นี่ไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยหมด ทรงก็หน้าเชิดๆนิดนึง ไม่รู้ไม่ได้ไปหยิ่งหรือไปโกรธใครมานะฮะ แต่อยากให้มันเป็นแบบนี้เอง <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับใครชอบคลิปนี้หรือชอบแนวทางการแต่งรถคันนี้ก็กดไลค์คอมเมนต์กันมาเยอะๆแล้วกันเนาะพูดคุยกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เซลต้นขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เซลต้นด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ